ต่างหูน่ารักดีนะ
น่ารักครับผม
น่ารักค่ะ
อ้าวเราอยู่ชั้นไหน
นั่นน่ะสิเดี๋ยวนะ เราดูชั้นไหน
อีกชั้นหนึ่ง
แล้วเหมือนเราเดินจากที่จอด หรือว่าข้างบน
ข้างบนมันมี
คูมะ
ที่ข้างบนหรือว่าขึ้นข้างบนเหรอเนี่ยข้างบนคือ
ผมว่าอาจจะอยู่ข้างบน อะไรนี่
ไม่อะไรนี่แหละ
<laughs> พี่ซื้อดานิกมาใช้ที่นอร์เวย์ด้วยค่ะสบู่ดานิกแอมพู booster ผิวมีทุกตัวเลยค่ะใช้ดีมาก
อ๋อโตเกียวแอนด์บอส
<laughs> โฟกซองน้องน้ำทิพย์ต้องมาแล้ว
อ๋อมาไหนห้องครับผม
แป๊บนึงนะคะ โอริโอขอก้าวขา
แล้วก็น้องน้ำทิพย์เนี่ยติดตามไว้ดีๆเลยนะครับน้ำทิพย์จะมีอะไรแบบ มาให้แม่ๆได้รับมากๆเลย
ว้าวอะไรนี่บอสเฟรมทำอะไรนี่ ร้านไหนนี่
นะ
จำร้านไม่ได้
ไม่เจอละ
อ้ายเห็นไหมล่ะบอกแล้วหนูจำได้ อะไรเนี่ย เอามาเป็นว่า ใครไหน โอ้ โบได้ โอ้ยมันไม่ได้มัน จะน้องสูง
ไม่ถึงหักแค่ของหมอ
<laughs> ยัง อุตส่าห์ไม่พูดแหละ อันนี้ลีโอกับบอสบิ๊กมากนะนี่ชุดนี้ ไหน
มันเปิดได้
มันเปิดได้ไหม ได้มันถอดได้ ข้างล่างนี้หุยสีฟ้า
นะ
นี่ หุย
เอ๋เอาให้
ทุกคนคิดว่าตัวนี้มันน่ารักตุมุตะมิไหมนี่
เอ๊ะ
เนี่ยดานิกเนี่ย มันมีมันสีฟ้านะน้องใส่สีฟ้าน่ารัก
มันคุมสองตัวหรือตัวเดียว
มันคุมสองตัวแต่ตัวข้างนอกอาจจะเป็นบางๆ
สองตัว ใส่กับยีนอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่กับกางเกงขาว
ยีนกางเกง
ใส่กับกางเกงขาว กางเกงยีนเหรอหรือว่าทั้งชุด
ทั้งชุด
ทุกคนว่าไง เอ๊ะเห็นไหมเขาบอกว่าน่ารัก อันเนี้ยน้องจะเป็นเกาหลีเกาใจเนี่ย
เบิกงบขึ้นบุ๋มมาได้ยาบาทนี่ ก็
300
อันนี้ใคร
<laughs> อันนี้บอดบิ๊ก บอดบิ๊กนะนี่
อันนี้ต้องวันบินเท่านั้น
บอดบิ๊กเท่านั้นห้ามใครใส่ใส่ไม่ได้เลย ทุกคน
ตัวนี้เหรอ
แต่ว่าชอบสีฟ้า อุ้ยอันนี้ก็บอดบิ๊ก
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็บอดบิ๊ก
อันนี้ก็บอลนี้
อันนี้ก็บอดบิ๊กเขาซื้อร้านนี้ไหมนี่น่ารักค่ะเห็นไหมหนูบอกแล้ว สีขาวค่ะบอสเฟรมน้องใส่สีขาวหล่อมาก
เนี่ยเหรอ แค่ตัวทรงเดียวกัน
อันนี้ก
อันนี้กล้องวางดี
องหวยไล่ อันนี้ มันนี้ไม่ work เท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าอันเมื่อกี้สายตาบอสเลือกให้ยูริก็ออกมาหล่อดูดีเวอร์เอา
สีขาวเหรอ
ยกให้บอสเป็นคนเลือกนะ <laughs> ทุกคนว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างถ้าน้องใส่
ไซส์ไหนวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ ทุกคนเม้นมาหน่อยว่าถ้าตัวนี้น้องใส่เลิศไหม แต่ว่าตัวเนี้ย
เวลาใส่ก็ไม่ต้องแบบทางการมาก
ก็แบบเอาเป็นแบบหนุ่มเกาหลีปลดลงมานิดนึงอะไรอย่างนี้สีฟ้าจะตัวนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่า
ตัวนี้ใช่ไหมพี่ลักกี้เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม น่ารักนะเราใส่กางเกงขาวอะ แบบ
อันนี้ก็สปอนให้ไว้สำหรับใส่ไปคอนเสิร์ตต่างหาก เพราะว่าน้องก็วิ่งงานกับดานิ
เลิศฟ้าเลิศมากเลยเห็นไหมล่ะ เมื่อกี้น้องใส่สวยอันนี้ใช่ไหมคะ ฟ้าขาวใช่ ใช่พี่เฟรมเขาบอกตัวนี้ เกาหลีเกาใจ นี่สวยจ้าจัดเลยจ้านี่ ใช่ ใช่แล้วน่ารัก เขาบอกเนี่ย อันนี้มันจะซ้ำกับกล้องไม่เอา นี่แหละ
แต่ว่านี้ก็ต้องมีไซส์ด้วย
มันต้องมีหนูว่า มันต้องมี เชื่อโอริโอ
ราคา
<laughs> เราไม่ถามราคาเราซื้อเลย โอริโอค่ะ น่ารักค่ะน่ารัก
เห็นไหมบอกจะไม่ถามราคาซื้อเลย
เท่าไหร่นะ
ข้างนอกพันเท่าไหร่นะครับ 1,590โอเคครับ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้มันมีบับไปไหม
มันวิบวับดีนะ
มันหล่อ ใส่แล้วหล่อมากสวย
เอาไว้คุมไง
สรุปหล่อหรือสวย
ก็จะแซดว่าน้องเป็นแบบ
เบ็ดเบ็ด
นี่
พี่บุ๋มตัวนั้นสวยไหม
ไหน
นี่
ทำอะไรคะนี่
ตัวนี้สวยไหมยูริ
ได้แล้ว ทุก ชื่อสุดให้ลูก
ไหน
ไม่ถามราคาด้วย
เขาบอกว่าโอริโอเธอหัวแซบโพดแหมเขาว่าอย่างนี้ หนูจะไม่หัวแหละมันตลก
ไหนชื่อไหน
นี่น่ารักเกาหลี
ฉันอยากได้ตัวนั้นอ่ะ
โอ
อยาก้ได้
ก็จะเกาหลีเกินไหมนี่
แม่เม้นมา
หรอเขาอยากเปลี่ยนลุคอยู่เลยอุ้ยอันนี้ก็สวย
ก็น่ารัก เปลี่ยนหน่อย <laughs> ไหน
อะไร
เปลี่ยน ยูริเขาบอกว่าเชียร์สีขาวดีไหมพี่เฟย์
ตัวนี้ก็ง่ายเลย อันนี้มันถอดได้ไง
แต่ว่ามันดู
แต่มันจะดูนะ
บอสบิ๊กซื้อร้านนี้หรือเปล่านี้ บอสเฟรมบอสบุ๋มตอนถึงอยู่แล้วค่ะจัดไปทำไมพ่อเฟรมน่ารักแบบนี้พ่อเฟรมเลือกให้ยูริโตเกียวมิวสิกหล่อทุกชุด ไม่หล่อไม่ได้ เขาไปไหนนี้ มันชุดบอสบิ๊กไหมทุกคน ซื้อร้านเดียวกันแง่แง่ หนูว่าซื้อร้านเดียวกันแง่แง่ บอสบิ๊กเต็มร้านไปหมดเลยเนี่ยอุ้ย
ดี
เห็นตัวเองในกระจกตกใจ เห็นตัวเองในกระจก อะไรยูริ
ฉันจับอยู่ข้างใน
ยูริเหรอนี่บอสเฟรมน่ารักกับยูริมาก เอ้ยอันนี้นี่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  ข้างในเสื้อขาว
คนอะไรอยู่ที่เขาบอกว่ายีนผมเต็มบ้านแล้วค่ะ
เอ้ากระมัก <laughs> กระมักอะ
ก็ใส่เสริมสื่อใส่กับลูกคนละตัวครับ ตัวละ4,000
ฮะ ดู ไอโอเหลือบตามองบน
ทุกคนหนูโดนใส่ร้ายนะคะจริงๆ
เนี่ยฉันชอบตัว นี้แหละ
แต่ยูริจะใส่ยีนกับขาว
ยีน
ใช่สียีนกับสีขาวอะได้ยูริอะ ตัวนี้สวย
สี
สวยทุกตัวเลย
สวยทุกตัวยูริเอาหมดเลย
สีฟ้าเลิศนะฟ้าไหนคะฟ้าเมื่อกี้ใช่ไหมฟ้าเมื่อกี้
อันไหนสวย
เคาะแล้วค่ะ
ฟ้าไหน
ฟ้าที่เราหยิบเมื่อกี้
เนี่ยเหรอ
ไม่ฟ้าที่เราเลือกแล้วอะ
ฟ้าเมื่อกี้เอาแล้วครับผม
ฟ้าเมื่อกี้เอาแล้วค่ะใส่ถุงเรียบร้อย
ฉันบอกแล้วว่าดำ
ยูริใส่ดำคือไหม
ดำขาวได้อยู่ขาว
ดำ
ขาวดำคือไหมทุกคน
ดำ ขาว
เหมาเลยจ้าบอส
เนี่ยเมาเมื่อทีกับเชียดท้าเรื่องหาถุงเด่น
<laughs>
เนี่ยสองตัว
ทุกคนยูริใส่สีดำคือไหมคืออยู่นะวันนั้นอะ
คือ
วันที่เราถ่ายแบบไง
ใช่มันใส่สีดำ
ใช่ตัวที่บอสถือก็สวยตัวไหนพี่บอสถือเมื่อกี้เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอคะทุกคน ตอนนี้ก็น่ารัก
ดำ
ถ้ายีนดำหนูว่าต้องหาอีกทรงหนึ่ง
อันนี้จะดูเป็น
ใช่
biker
มันจะเป็น biker ไปหน่อย ตัวที่บอสถือนี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมคะ
เออแบบนี้ อันนี้ทรงเดียวกันกับตัวนี้
แต่ว่ามันเป็น biker นะ
ก็ลูกฉันจะได้โตไง
ไม่ น้องหนู
หยุม
โอริโอฉันมอบมงให้เธอ ให้หนูเลยเหรอ เอ้าบอสไปไหน <laughs> ทุกคนฉันหัวตลกมากเลยอะ อะไรนี่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ หมอลำเกิน ดำสวยค่ะดูแต่ดูจืดไหม
เห็นไหมบอกแล้วว่าดำ ใช่ครับมันต้องดำสด
มันเมื่อกี้มันดูจืดๆไปหน่อยค่ะ
เข้ม สูตรไม่เอาน้องร้อน แขนสั้น
<laughs> พี่เฟรม
อันนี้แขนสั้นหรือแขนยาว
แขนสั้น พี่เฟรมเมื่อกี้
เอาแขนกุดใช่ไหม
พี่เฟรมเมื่อกี้พี่ที่พี่เฟรมบอกว่าอยากให้ลูกโตเขาบอกอย่าฝ่า16 ปีเอง
เอ้า ลูกจังสิได้เป็นบ้าว
ยังไม่ให้โตหรอกน้องหนูนะ
ตัวเนี้ยให้พี่บุ๋มมาดูเนี่ย
ไหน หนูว่ายูริถ้ายูริ เดี๋ยวนะ ได้จ้าดำเหรอดำก็โอเคใส่ฟ้าน่าจะสว่างขึ้นนะคะ แต่ว่าหนูว่า
เงินไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างนอกหนูว่าข้างข้างอะ ใส่ล่ะ ถ้าน้องใส่แขนกุดน้องจะอันนี้ไหมเพราะว่าน้องผอมน้องยังอันนี้แม้ น้องจะดูผอมโอ้ยบอกไม่ถูกอะ จำวันที่ถ่ายแบบได้ไหมล่ะ
อืม
มันเป็นแขนกุดมันจะยังไม่อันนี้เท่าไหร่
อืม
แขนกุดยังไม่เลิศทุกคน หนูว่านะจากที่หนูดูน้องชายหนูมา ตั้งแต่เล็กจนโต <laughs> ไม่ได้ <laughs> ยูริ ยูริสีฟ้าใส่ฟ้าสดใสค่ะชุดบอสบิ๊กเลยนะคะร้านนี้ <laughs> ดำขาวเต็มบ้านแล้วบอส ไม่มีกล้ามแขนใช่ไหมใช่ค่ะน้องยังไม่มีกล้ามแขนแบบว่า ความแบบกล้ามเนื้อน้องยังไม่เต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวรออีก หนูคิดว่า โอ๊ยพี่บุ๋มอย่าแซวเขาหนูอ่านเมนนี่
ไม่จะรู้ได้ไงว่ากล้ามเนื้อเราไม่เต็ม
ก็ถ่ายแบบไง
โอ้เห็นขนาดนั้นเลย
เอาแบบสไตล์วัยรุ่นค่ะน้องใส่น่ารักแขนกุดน้องจะดูผอมค่ะ
อันนี้ต้องวายุมาก
ไม่ให้ใส่ซ้ำค่ะ
<laughs>
ไม่ให้ใส่ซ้ำ เอ้ยนี่พี่เฟรม น่ารัก
เฟรมมาก
ไม่
ก็มีแบบ
แม่มันเป็นแบบ
หรอ
ออกงาน
ใช่ใช่แขนกุดบอบอเขาไม่เอาแขนกุดเพราะว่าน้องจะดูผอม
แม่ตามโอริโอแม่ไม่ได้ตามผมหรอก
ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูโอริโอ โอริโอเป็นพี่สาวที่จะช่วยให้เลือกให้สัก10 ชุดนี่แหละวันนี้นะ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ทุกคนดูบอสเลือกเดี๋ยวมีแต่เพชรมีแต่เพชร บอสบิ๊กเลย เขียวแขนยาวไหนอะ <laughs> ไหนคือเขียวแขนยาว อ๋อเขียวแขนยาวน้องใส่เขียวคือเหรอ
แม่จะอยากได้สีดำฟ้าขาวประมาณ
มัน
ดำฟ้าขาว
สว่างสว่าง
แม่สีประมาณสามสี
เสื้อเชิ้ตขาว
แต่อันนี้ก็โอเคนะ
ข้างบอส ใส่ล่ะ
ก็เธอร้านอื่นก็คงมีหรอกก็เดินซื้อร้านอื่นด้วย
ดูอยู่ร้านเดียว
เออ
อุ้ยก็อันนี้ร้านบอสบิ๊กเลยนะนี่ร้านบอสบิ๊กภาษาร้านประจำ ฮะ
ไม่เอา
ไม่ได
ไม่ได้
้
บอสบิ๊กมาก
<laughs> ทุกคนช่วยกันนะ
เพื่ออะไรนี่
เสื้อเชิ้ตขาวข้างบอสเฟรมคืออันไหน
ขาวข้างบอสเฟมอันไหนนี่ฝั่งนี้เหรอ
ฉันไม่เม้นมาสักพักแล้วนะพี่เขาเม้นมาสักพัก
ไม่เอา
ไม่ได้มันซ้ำถึงมันจะคนละสีก็เหอะโอริโอไม่ให้ผ่านหรอก
แต่แบบมันซ้ำไง
แต่แบบมันซ้ำไง ตัวเมื่อกี้ของครูชินจัง <laughs> พี่เฟรมไม่ได้
ทั้งค่าย ก็ค่ายนี้เขาก็ซื้อที่นี่แหละเราว่า
หนูว่าทั้งค่ายน่าจะเอาไปจากร้านนี้นะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลย
พี่เฟรมออกมาไปจ่ายเงินชุดนั้นไป
พอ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 
จบ เหนื่อยกับบอสมากเลยนะคะทุกคน รู้ไหมตอนแรกอ๋อไม่ใช่ร้านนี้ นี่ไหม โชว์พุง
โอ๊ย
ชุดนี้
เธอเขาก็จะใส่เสื้อข้างในอยู่หรอ
ไม่ได้ใส่ไง
กล้ามเนื้อน้องยังไม่แข็งแรงไม่ใช่หรอ
เขาบอกว่าเอาสีขาวบ้าง อ๋อ โอเค แล้วนี่ด้วยอะไรอ่านว่าสีขาวข้าง
เดี๋ยว
ฉันอ่านว่าสีขาวข้างนะ I'm so sorry นะคะทุกคนดีใจกับน้องจ้างคนนึงเรื่องมาเลยนะคะเมื่อตัวเมื่อกี้ของครูชินจัง สั่งตัด ให้ลูกชาย
ผ้าไหมเท่านั้นแหละ
คือจริง
สั่งตัดผ้าไหม
จริงๆก็คิดว่าจะตัดให้อยู่แต่ว่า
เพราะว่าวัดผมต้องไปออกงานผ้าไหม
ใช่ พี่เฟรมเขาบอกว่าสั่งตัดให้ลูกชาย
สั่งตัดเหรอถ้าสั่งตัดอ่ะมัน
เรามีช่างประจำตัว
เดี๋ยวรอก่อน นี่
เฟม
เขาบอกว่าสีขาวบ้าง
เนี่ย
สีขาวบ้างบอสเฟรม
ยูริมียังอ่ะ
ยูริมีแบบนี้ยังคะทุกคน ทุกคนน้องยูริมีแบบนี้ยังคะ
โน
ไม่ได้ยูริใส่น้ำตาลไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาน้ำตาล
เชื่อพี่สาวเหอะ
จ้า
<laughs> ทุกคนชุดนี้ยูริเคยมีอย่างนี้บอกโอริโอหน่อยถ้าไม่มีโอจะซื้อ สวยใช่ไหมคะแต่ว่าน้องเคยมีหรือยัง น้องเคยมีตัวนี้หรือยังยังค่ะพี่เฟรม
ตัวนี้เหรอ
ใช่ยังไม่เคยมีค่ะสวยค่ะ
เอาเหรอ
ยีนขาวสวยเลยทั้งชุดเลย
เอ่อ
ถามราคากรุณา
เอาชุดนะครับ
ไม่ถามไม่ได้ถามราคานะคะทุกคน
ไม่ถามราคา
ไม่ถามราคาค่ะซื้อเลยบอกว่าเอาก็คือเอาเลยจบ นี่ค่ะได้แล้วหนึ่งชุดด้วยซ้ำไม่ใช่หนึ่งตัว ทุกคนซื้อให้แล้วนะคะสีนี้ชุดนี้หนึ่งตัว พอ เหลือตัวเดียวด้วยว้าวเรียบร้อยค่ะทุกคน ได้แล้ว ลูกชายเขาอ่ะหนอ สวยค่ะ ใช่ค่ะยีนนี่ยีนขาวทั้งชุดซื้อให้แล้วค่ะกำลัง สีน้ำตาลเต็ม TikTok แล้วค่ะยูริใส่คือหล่อมาก
อะไรนะ
สีน้ำตาลเต็ม TikTok แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ซื้อแล้วเรียบร้อยค่ะ เคาะค่ะ สวยสวยสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ20 รอบ ยังบ่ท่านใส่อยู่กับอวยล่ะ โอ้ย
ขอเสื้อขาวไซส์ M ด้วยนะ
ว้าวรู้ไซส์ด้วยนะนี่ ให้ใครอ่ะ
เอาไว้ใส่แบบให้น้องมันเปลี่ยนสีอะไรนะ
เหรอ
ก็สีนี้ไซส์ M
คืออะไร แปลว่าอะไร เกินเนาะ
หันไปนึกว่าจะถามราคาไม่เอาชุดนี้เลย
พี่เฟย์เป็นคนไม่ถามราคา
<laughs>
คือปกติคนเราถามราคาแล้วเขาจะต่อราคาใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยชีวิตนี้
ไม่เคยถามไม่เคยต่อ
ไม่เคยทำแบบนี้แต่ไหนแต่ไร
วาย
เราลุ้น
ฉันก็งงเหมือนกันว่า
หน้าจอไปช็อปกับบอส
ยังไงเติบโตมาได้ยังไง คือถ้าเป็นเราเราก็เท่าไหร่คะลดได้ไหมคะ
ให้ใคร ยูริใส่น้ำตาลไม่คือ ขาวดำฟ้าหรือว่าแบบสีสว่างสว่างหน่อยน้องจะใส่โอเคแต่ว่าไม่
คือ
ถ้าเป็นแดงก็ไม่แดงสด
ถ้ามีเวลาต้องพาน้องไปทำ personal color
ใช่ personal color ขอชมพูอ่อนๆน้ำแน่น้องโอริโอ โอ้ยโอริโอสิหาสีชมพูอ่อนมาแต่ใส่ละลูกพี่ บอสเฟรมใส่แพ็คคู่กับยูริ ชุดงานอะไรคะบอส
<laughs>
<laughs>
งาน
งานอยากซื้อให้
อยากสื่อ
ลูกชายเขาเว้าอยู่เบิดมือไปซื้อสุดไปซื้อสุด
พอแล้ว
แม่แม่ดีใจมากที่บอสบุ๋มเอ็นดูน้อง ชุดบอสอยากซื้อให้เฉยๆค่ะพี่ๆ โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงนะคะเพิ่นกะฮักลูกชายเพิ่นแหละโอ้โอ้ย กะฮักโพดฮักโพเนาะใช่ไหมพี่บุ๋ม เอา
ไม่มีลูกชายเขาอยาก
เขาไม่มีลูกชายค่ะทุกคนเขาอยากได้ลูกชายเขาก็เลยเอ็นดูลูกชายมาก
ได้ลูกชาย
เพิ่นกะฮักของเพิ่นแหละโอริโอ
เสียงหัวอะไรของเธอนี
แล้วเอ่ลซีบอกว่า เสียงหัวเธออะไรอะไรสักอย่างนี่แหละ
อะไรคะ
แม่บอกว่าซื้อสีชมพู
อันเห็นมาสีม่วง โอ้ยพาพี่เฟรมไปตรวจสายตาก่อนนะคะทุกคนอันดับแรกน่ะ นี่พี่เฟรม ชมพู ม่วงปะวะ
มันไม่เอาไม่มันชมพูแบบชมพู
มันม่วงมันออกม่วง
ทุกคนหนูโดนตัดไฟตั้งแต่ต้นลม สีน้ำตาลสงวนไว้ให้ยูริไลฟ์ขายสบู่เกาหลีมาก น้ำตาลพี่โอริโอน่ารักจังขอบคุณค่ะสีแดงยูริใส่ก็ใส่หรอ
ไม่ฉันอยากให้น้องใส่แบบเสื้อปกเนี้ย
นี่เหรอ
บ้างอ่ะ เพราะว่ามันทำให้น้องดูเด็กเป็นเด็กในเมืองมาก
เป็นเด็กในเมืองโอ้ยอันนี้บุญ
เดี๋ยวปกติเป็นเด็กอะไร
อ้าวอ้าวนี่คนดูอยู่200คนนี่
เป็นเด็กบ้านคนทอง อย่าเพิ่งแม่รองเท้าไปยังก่อน
เห็นบอส ตื่นตื้นตันจังเลย
เรียน
อุ้ยใส่ไปเลี้ยงวัวไงยู
พาน้องจูมงไปรถแห่กับยูริด้วยไหมคะเดี๋ยวให้น้องมาด้วยค่ะ ขอบคุณบอสทั้งสองที่เอ็นดูน้องนะคะตื้นตันใจจัง เห็นบอสเห็นอยู่ไหน
ไม่อยู่ใส่ไปเลี้ยงวัว
ทุก มันเหมือนลีโอไหม
โอ้เธอมันเป็นเทรนด์นะตอนเนี้ย
เอ้า
หรอเดี๋ยวใส่ไปทำอะไรนะ
ใช่
เลี้ยงวัว
โว้ยนึกว่าใส่ไปเที่ยว อะไรนี่
เลี้ยงวัว
เห็นบอสเฟรมบอสบุ๋มเอ็นดูตาฮักขอบคุณจ้าบอสทั้งสองพี่สาวยูริกับตาฮักโอ้ยขอบคุณค่ะ
น้องใส่สีเขียว
เหมือนอยู่ยูริใส่เหมือนถ้าเป็นสี
สีเข้ม
ใช่ บอสทั้งสองใจดีจริงๆทั้งสวยทั้งหล่อคู่สร้างคู่สมน่ารักมาก
อันนี้ต้องให้น้องใส่กางเกง
ค่ะเป็นน้องยูริค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
กับตัว
ลูกจะเถ่าเด้อพ่อใส่เสือข้อปก
ไม่เท่าไม่เท่าไม่พูดถึงเท่านะ
เตะบอลสีน้ำเงินชนะนะคะ ว้าวอะไรนี่ มันตัวใหญ่อ่ะ
ด
มันจะไม่อันนี้มันจะเป็นแบบเป็นทรง
ู
หรอทุกคนว่าไง ทุกคนเดี๋ยวพี่เฟรมให้ดูดิ
ก็คือ
ทุกคนโหวต ทุกคนว่าชุดนี้เป็นไง
ใช่
พี่ ว้าวทุกคนชุดนี้เป็นไงคะ ทุกคนชุดนี้เป็นไง ที่บอสถืออยู่ตอนนี้ เฮ้ยมีสีดำด้วยเอ้ยสีดำเออสีดำ
สีดำก็ดีนะเพราะว่าปกติ
ใช่ สีดำเท่ สีดำใส่แล้วเท่
อ๋อนี่สีน้ำตาลขอ
มีสีน้ำตาลด้วยเหรอนี่เอา3สีไปเลย
สูง
<laughs>
หักจากเงินเดือนโอริโอนะ
คนบ้าอะไรจะ ใช่คนบ้าอะไรจะใส่ชุดเดียวกัน
ทุกคนบอสบอกว่าจะหักจากเงินเดือนหนูไปช่วยหนูกดตะกร้าด้วยนะคะ หนูจะได้ค่าคอมมาเปย์น้องอีก วิไหน ขาวมีแล้วเมื่อกี้ขาวมีแล้ว หนูว่าดำ
แต่ดำมันก็
เวลามันก็ดู
แวบ
ทุกคนมีดำอันนี้น้ำตาลแล้วก็เมื่อกี้เป็นยีนทุกคนโหวตสีไหนดำค่ะ ดำค่ะดำค่ะสีดำ พี่เฟรมเขาโหวตสีดำ สีดำสวยเขาบอกงี้ พี่บอกว่าสีดำสีดำเท่กว่า โอเค สีดำเท่กว่าดำค่ะ
ดูมันให้ฉันถือ
ทุกคนบอสใช้บอสถืออะฮะ บอสใช้บิ๊กบอสถือนะคะนี่ หล่อเลยชุดนี้ใส่เสื้อกล้ามขาวข้างในเลิศ
ลูกใช้สบู่ช่วยพอแล้วเรื่องมันเป็นมือเลย
<laughs> เบิดเป็นหมื่น สีดำค่ะดูเป็นเด็กในเมืองค่ะสีดำค่ะ
เอาคุณภูมิจับกันคุณภูมิจับอีกเลย
เออ อันนี้ก็น่ารัก
ไม่ใส่ คุณแม่ว่าต้องหาผมแล้วแม่ไปหา
<laughs> ดำค่ะ พี่เฟรมคอสีดำใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่
ดำน้องใส่แล้วดูดีค่ะ โอริโอเห็นด้วยทุกอย่างค่ะ
เลือกให้ใครจ๋า
เลือกให้ยูรีจ้า ให้ลูกชาย ว้าวเลิศเลิศเลิศเอาไปแล้วอีกหนึ่งสีดำค่ะทุกคนเคาะแล้วค่ะสีดำเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะคนถือ <laughs> นี่ค่ะคนถือนู่นค่ะคนซื้อแล้วก็คนจ่าย
คนจะ เหมือนตอนนี้มาเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มาเป็นเบ
เป็นทาส
มาเป็นทาสว้าย นู่นนะคะคนซื้อนี่นะคะคนถือ อีกแล้วบอก เธอจะไม่ได้
เสื้อผ้าไม่ใช่ว่าสวยนะแต่มันต้องเลือกให้เข้ากับ
บอสเฟรมใส่คู่กันเลย อันนี้บอสบิ๊ก
วัน
ซื้อไปฝากลูกสาวน้ำแน่บอส
ทำไม แบบว่า
น้ำทิพย์ใช่ไหมคะลูกสาว
ซื้อไปให้ปุ๊บนะ ให้ใส่ออกงานบ่ได้ให้ใส่เป็นคนลาบก็บ่ได้ให้ใส่ไป
เตะบอลเตะบอลพร้อม
เหมือนอะไรนะเหมือนต่างหูตุ้มหู
ใช่
อ่านเสื้อให้ยกแผงกันเนาะใส่พร้อมกันเลย
ก็ใส่พร้อมกันเลยยกแผง
ขำ อะไร
ของน้ำทิพย์ไม่ต้อง
มันหนัก
น้ำทิพย์ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วว่าน้ำใช่อยู่ซับ ซับจางเอนเตอร์เทน
<laughs> ซับจางเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะทุกคน น้องโอ๊ยหลานมานะ หนูเหนื่อยกับน้องหนูเหมือนกัน
ยูริเป็นหลานแล้วหนึ่ง
ชุดนี้มายุริ
พี่ปุ่มมาก พี่ปุ่มมากสีแดง
อุ้ย
ขอเสียบชาร์จเครื่องนี้หน่อย
อันนี้ต้องเป็นโอนะนี่
ไหนอุ้ยอยู่นี่ มีหน้าคุณห้างใช่ค่ะอยู่ยูเนียนมอลมาเจอกันได้นะคะ พูด
ซึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อยู่ 200กว่าคนนี่แหละมาเจอกันได้นะคะทุก
อ๋อใช่
โอริโอ เอา
ดูจากเอว โอริโอใส่ได้นะ แต่เบญจวรรณใส่ไม่ได้นะสิ
โอริโอใส่แล้วมันเหมือนเด็กเด็กบ้านนอกนี่แหละ
ไอ
พวกนี้ไม่รู้จักเทรนจริงๆ
รู้จักแต่ว่ามันน่ารักคุณจะแซลมอน
แต่ว่ามัน
อ่านแชทไออ่านเนี่ยให้พี่ด้วยนะ
ตอนนี้เขาบอกว่าจำได้ทุกโซนเลยคิดถึงแหล่งช็อป ตามมาค่ะ ว้ายชมพู ชุด